ไงบ้างกับงานนี้สำหรับ Pit Babe
ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามก่อนนะครับที่เป็นเกียรติคือพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วม ได้มาโชว์ในงานงานนี้นะครับแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนมาสนุกแล้วก็เคาน์ดาวน์ข้ามปีไป
Enjoy ไปด้วยกัน
พร้อมๆกันนะครับ
ทางพวกเราก็จะแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีครับผม
เอาตรงถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ แล้วก็การที่ Pit Babe เนี่ยได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นโชว์ใหม่
อืม
แน่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่อลังการกว่าเดิมพวกเราก็จะตั้งใจมากกว่าเดิมแล้ว
เออ
สุดความสามารถของพวกเราแล้วกัน
ครับหวังว่าจะมาสนุกด้วยกันเยอะๆครับ
เขาเรียกว่านักแสดงที่เต้นได้
อ้าวผมว่าไงผมว่าไง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นอยู่แล้ว โอ้โห น่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรา
ใช
ตอนนี้
่
เป็นแบบ ครั้งแรก เป็นเวทีเขาระดับโลกเขาดาวเขาระดับโลกแล้วเรามายืนกันประมาณ
แน่นอนแน่นอน
12 คนนะครับ เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้นั่งฟัง line up ของงาน
ครับ
เขาดาวปี
เห็นแล้วครับ
ตื่นเต้นมาก
นี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนสำหรับเขาดาวที่ไอคอนสยาม
ก็เอาตรงๆผมก็ได้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่นี่หลายครั้งแล้ว
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่มาเขาน์ดาวน์ที่เนี่ยก็ต้องมาดูพลุ
อืม
แล้วก็เขาก็จัดงานอลังการทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่ลิซ่ามาด้วย
อ่า
ยิ่งเลือดเข้าไปอีกยิ่งปังไปอีก
ตื่นเต้นมาก
แล้วพี่นัทเขาตื่นเต้นที่ได้ เหมือนได้ขึ้นด้วยกันแล้วกัน
<laughs> ห้างแตก
feel
เพราะว่า
แน่
เขาเป็นครั้งแรกเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ก็ขอแบบ
ครับผม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรขนาดไหนความพร้อมขนาดไหนครับสำหรับงานนี้
ก็เมื่อวานเลิกตี 1
อ่ายังไงฮะ
ก็
ซ้อมหนักครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังซ้อมเพื่องานของพวกเราด้วย Level Up
ครับผม
อีก
ที่กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็เป็นโชว์ใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะมี MV ด้วยที่จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
ก่อนเข้ารายละเอียดของ line up ของ Pit Babe กันคือเรื่อง line up ของเอาฝากงานนี้ก่อน
แต่ฝั่งงานนี้ก็ <laughs> โอเคโอเค
ฝากงาน ชวนทุกคนมาร่วมงานเขาดาวที่ไอคอนสยาม
ก็พวกเราไม่ใช่แค่4คนนะครับพวกเราทั้ง12คนนะครับ Pit Babe ก็เต็มที่มากๆนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับโชว์ของพวกเรานะครับอยากให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันเยอะๆนะครับ
โอเควันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับ Level Up ของ Pit Babe
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลยพี่หนุ่ม <laughs> แต่เราพวกเราก็เต็มที่เราเต็มที่แบบ
<laughs>
นัดยังไง
เราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่คือด้วยความที่พอมันเป็น Level Up แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ทุกโชว์อย่างเงี้ยครับเราก็คาดหวังว่าจะให้แฟนๆที่มาดูอะสนุกไปกับพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศการ
อืม
Level Up ของพวกเราเนาะ
อ่ะ
อืม
ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยก็จะได้รับถึงความ level up นะ พวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็เพลงเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่เร็วขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้น และทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบการเต้นใหม่ choreograph ใหม่มีโซฟี่เข้ามาช่วยทำ choreograph ให้เราระดับโลกเลย
อ่า
แต่พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดงเต้นได้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
เต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่ค่ะ
ครับผม
ที่จริงแล้วตอนนี้คือเราน่าจะพร้อมกันเกือบ 100% แล้วเลยนะสำหรับความพร้อมของ
ก็
คิดว่า
ทุกๆคน
เอาเป็นว่าพร้อมพร้อมครับพร้อมมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บแบบลายเต้นอะไรนิดหน่อยแล้วก็เก็บโชว์
อืม
ที่เป็นโชว์เดี่ยวของบางคนที่มี
อ่า
spoil ไปแล้วอะไรหรือเปล่า This is me อะไรเนี่ย
แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนมาเยอะแน่นอนสำหรับ
เยอะแต่ว่าบอกไม่ได้พี่หนุ่มเยอะแต่บอกไม่ได้จริง
ครับบอกไง
แล้วหนูอ่ะหนูมีอะไรของ
หนูมีอะไร
เออ
หนูก็มีนะพี่ได้ยินมา
มีความรักให้กับแฟนๆทุกคน
เอ อหัวใจอยู่ข้างไหน
อ้าว
หัวใจอยู่นี่ไงหัวใจให้อยู่กับแฟนๆหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ โอเค
มันจะต้องมี part โชว์รวมแล้วก็ part โชว์เดี่ยว part โชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราแบ่งกันยังไงฮะเรา support กันยังไงฮะ
ก็ตอนนี้นอกจาก จะเป็นคู่ของซีรีส์ด้วยเนี่ยเราจะมีเป็น part ของ unit ที่นำเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นหรือว่าการร้องแรปอย่างเงี้ยมารวมกัน
ก็
ก็จะเป็น unit ที่ตั้งขึ้นมาอีก unit หนึ่งครับ ที่จะเปิดตัวในวันนั้นแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆเขาเห็นเดากันอยู่
ๆพอจะเดากัน
ได้ยินเพลงกันไปแล้วบ้าง
ใช่มี spoil ไปแล้วครับ
แต่ก็มีเพลงใหม่หลายเพลงเหมือนกัน
เพลงใหม่เพลงใหม่เยอะ
โอ้เพลงใหม่เพียบ
เพลงแบบเดียว
กี่เพลงทั้งหมดเพลงใหม่ที่เราจะได้ฟังกันสำหรับ
อุ๊ย
<laughs>
219 เพลงค่ะ
ก็เยอะอยู่ก็ทำใหม่เยอะคือพี่ชอนเนี่ยเขาโยนโจทย์ไปให้พี่ดอทคนที่ทำเพลงเนี่ย
อ่า
ทีเดียวคือแบบ10กว่าเพลงรวมทุกอย่างเลยนะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรด้วย10-20กว่าเพลงอ่ะก็เยอะมากครับ
อ่า อ่า มีเพลงเดี่ยวบ้างไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนมีแน่นอนทั้ง
คุณมีเพลงเดี่ยวมาเลยเหรอนั้นมีเพลงเดี่ยวไหม
คุณก็พูดไปเถอะเขาเดาได้หมดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกพี่หนุ่มยังไม่มีใครรู้หรอกพูดไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วไม่เซอร์ไพรส์
แต่ต้องหลายคนอาจจะลุ้นเพลงคู่ของนัทกับปิง
หรอ
มีไหมมีไหม
มีไหม มีอยู่เออ
ก็
ก็พี่พูด
อาจจะมีในขั้นกลุ่ม
อ่า
ก็รอติดตามดูในขั้นกลุ่ม
คือ Pit Babe Anniversary เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของ Pit Babe ในครบรอบ1ปี แฟนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ Pit Babe 100%ที่จริงมันเป็นการกลับมาที่แบบเป็นการต่อยอดของแต่ละคนด้วยอาจจะมีโชว์ต่างๆของซีรีส์เรื่องอื่นที่แฟนๆที่นักแสดงเนี่ยได้ไปแตกแยกทำกันครับ
หลายคนคาดหวังอะไรถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่า spoil แล้วกัน
อาจจะ
เออ
เพราะมันใกล้ละใกล้
ได้
ใช่
ถึงวันละ
เห็นโชว์ของท่านขุนไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ level up ก็คือเป็นการต่อยอดของพวกเราทั้ง 12 คนเนาะก็ดูกันไปว่าแต่ละคนจะต่อยอดแล้วก็จะ
อ่า
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
level up กันไป แบบไหน พูดได้แค่นี้แหละ
เออ
อ่ะล่าสุดพูห์กับพาเวลเพิ่งไปขึ้นเวทีหมีเนยมา
น้องเนยน้องเนย
เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักเขิน
โอ้โหน่ารัก
เห็นเมื่อวานคนคิดถึงอยู่นะ
<laughs> น้องเนย
น้องเนยน่ารักก็
เป็นไงบ้างภูลูกเราชื่อเรานี่ก็หมีเหมือนกันนะภู
ก็
เออ
เรียกได้ว่าหมีพูเจอน้องเนย
เป็นไงวันนั้นสนุกไหม
สนุกน้องเขาน่ารักมากโอ้โหเอาจริงแบบ น่ารักทุกตรงอ่ะแบบ
น่ารักทุกตรง
ทุกท่าที่เขาทำอ่ะมันมีแบ่บ
ใช meaning
เออ
ที่แบบน่ารักน่ารัก คือวันนั้นเป็นเหมือนเป็นโชว์แรกที่พวกเราได้ไป ถือว่าร่วมงานกับศิลปินสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็
อายุน้อยด้วยนะ
อายุน้อย <laughs> อายุน้อยที่ดังมากด้วย
เต้นเก่งด้วย
ใช่
บอกเลยว่าคอนเทนต์นี่เขาดูทีเดียวได้หมดเลย
คือ ใช่วันนั้นเราเอาคอนเทนต์ไปให้เขาว่าเราขอทำคอนเทนต์ หน่อยได้ไหมครับ แล้วเราก็ไปโชว์ให้เขาดู แล้วน้องเขาแกะ เขาดูครั้งเดียวเขาขอดูครั้งเดียวแล้วเขาแกะเลยทีดีทาดานี่คือเต้นได้เลยแต่น้องเต้นแบบเมราด้วยนะแบบมุมแบบ
เออ
TikTok ด้วย
เออ
สุดยอดจริงๆ สนุกครับสนุก
เป็นไงได้เขาเรียกนะได้ฮิวใจไหมคะพอได้เจอน้องแล้วเออ
นี่
แน่นอนแน่นอน วันนั้นก็สนุกได้ฮิวใจเหมือนได้ไปเจอ main ตัวเองแหละ แล้วก็คือเราเคยไปดูเขา
เออ
แล้วแบบได้มาร่วมงานด้วยกัน มันก็ถือว่าเป็นอีก milestone หนึ่งของชีวิตผมแล้วกัน สนุกมาก
คุยกับน้องได้ใช่ไหมครับ
คุยได้
เออน้องว่าไง
ที่จริงถ่าย
น้องรู้จักพี่เบฟนะ
น้องรู้จักวันนั้นอ่ะ
เออ
เอาเลยเหรอ <laughs> ไม่ตอนซ้อมอ่ะคือผมเข้าไปแล้วน้องเขาทำท่าแบบนี้ทำอย่างนี้ แล้วเขาทำแง่นแง่นแง่น
อ๋อขี่มอไซค์โรเซ่โรเซ่
เขาบอกว่ารู้แล้วผมถามว่าขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเขาบอกใช่ แล้วเขาผมถามว่ารู้จักโรเซ่ไหมเขาบอกอืมแล้วเขาถามว่าไปขี่ด้วยกันไหมเขาบอกบึ้นอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักน่ารัก
จริงไหมคะหลายๆคนพอร่วมงานกับน้องหมีเนยก็จะกลายเป็นสามขวบเหมือนกันเออจะมีความ
ใช่ครับ <laughs> อะไรพี่นัท
อะไร
แรงนะเราอ่ะ ผู้จัดการ
นัดเริ่มเจ็บคอแล้ว
ติดคอ นั่นแหละสนุกสนุก
อย่างนัดกับปิงอยาก
อ่า
อ่า
นี่ซีรีส์คุณจะมาแล้วเร็วๆ
เออ
อยาก
เนี้ย
นัดกับเป็นไปบ้างไหมเออ
ครับ มีโอกาสก็อยากไปเจอครับ
เออแต่ก็คือก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกัน
ครับติดตาม น่ารักไหมไม่รู้เพลงล่าสุดนี่เดี๋ยวรอดูใน TikTok Pavel
หิวใจหิวใจถ่ายไปแล้วอย่ารอลงเลย
เออ
รอดูใน TikTok Pavel ได้เลยครับ
ใน part ของซีรีส์คู่เราบ้างอะคะ
เออ เป็นไงบ้าง
หลายๆคนรอ
ครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มที่แล้วครับเร็วๆนี้แล้ว
ใกล้แบบจริง ๆ ด้วยนะ
ใกล้มากๆใกล้
ง่ายเปิดจริง
ใกล้แบบจริงๆ
มากๆใกล้
เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับแบบอาจจะต้องแบบทุ่มเทเวลากับ
ใกล้แบบไม่เม็ด
กำลังในทางด้านของ Level Up
อ่ะ
แต่พอ Level Up เสร็จปุ๊บก็จะเตรียมตัวเปิดกล้อง
ๆลุยกันต่อเลย
ใช่
ต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหคนนี้เขาแบบ
ตลอดครับ
ๆโอ้โห
เอตัวใหญ่ขึ้นมาก
ก็ฟิตร่างกายอยู่ตลอดเพื่อให้แบบว่าร่างกายพร้อมแบบหลายๆอย่างอากาศร้อนสภาพอารมณ์ ครับ
<laughs> สภาพอารมณ์แปลกๆปะ
อะไรนะ
ในการแสดงคือการแสดงการแสดง
อ๋อ อ๋อกันไป
มีอารมณ์หลายๆอารมณ์เข้ามาแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่
แต่เป็นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
ความพร้อม
ตัวใหญ่เลย
น่าจะเกือบ 100%เลยนะ นัดอยู่ใกล้ ตัวเป็นไงบ้างเห็นเขาแล้ว
ก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าเขาตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจครับที่แบบว่า คือเหมือนพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันเนาะเราเหมือนเป็น partner กันเราก็ดีใจที่แบบ คนที่อยู่ข้างๆเราเป็น partner กับเราแบบพร้อมที่จะแบบสู้ไปกับเรา
อย่างนั้นเองก็เดี๋ยวต้องมีภารกิจที่ต้องเดินบนส้นสูงถูกไหม
ทั้งเรื่องไหมทั้งเรื่องไหม
ยังไงบ้าง
ไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่องก็เป็นก็เป็นบาง
เอาไว้ทั้งเรื่อง
part ครับเป็นบาง part กับส้นสูงแล้วก็มีฝึก หลักๆก็คือจะมีให้เทรนเนอร์มาแล้วก็ train ออกกำลังกายบนรองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นแบบผ้าใบ
จริง
ยากไหมพอต้องไปใช้ชีวิตกับรองเท้าส้นสูง
ยากนะคือ ครั้งแรกที่ใส่ยังจำได้เลยว่าแบบเขาไม่น่าคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้แบบถูกคิดค้นมาทำไมกันหรอแบบมันเดินมันทรมานมากจริงๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มชินพอเริ่มชินมันก็ได้ซึมซับ ความสวยงามแล้วแบบมันจะมีจริตอะไรบางอย่างที่แบบว่า ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะยากนิดนึง
งั้นมารอดูว่าจะมีการผาดโผนบนรองเท้าส้นสูงหรือไม่ แล้ว part ฝั่งนู้นนะคะ
สิงสาลาตายของเรา
ซีรีส์
อ่า
เอ้ย
สิงสะ
Pit Babe สองมาก่อน
เราก็ใส่ส้นสูงอยู่นะตอนเนี้ย
เราจะสูง
ตอนนี้เบฟสองมาก่อนใช่ไหม
ส้นสูงกันด้วยเหรอ
มีส้นสูงอยู่
อะไรนะครับ
Pit Babe สองมาก่อนสิงสาลาตายใช่ ไหม
Pit Babe 2ก่อนครับ
เล็บสองครับ
ตอนนี้ก็กลับมา Pit Babe 2ก่อน เดี๋ยวทุกคนก็เริ่ม
บทมาแล้ว
อย่างสองคนนี้
สองคนนี้น่าจะหนักนะ
เขาจะควบคู่ไปเลย ก็จะ
อวบ
จะช่วงนี้หนักนิดนึง
ยากหน่อยก็สู้ๆนะครับ
เอายากหน่อยมันจะต้องเปลี่ยน
ครับ
challenge ตัวเองเรื่อง
ต้อง challenge ตัวเองว่า
character ตัวละคร
ฉันคือใครและใครคือฉันในวันนี้งงไปหมดแล้ว
คือฉัน
น่าจะยากอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเปิดกล้อง Pit Babe เหมือนกันเร็วๆนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้พี่ อวยพรอวยพร
Hi
ทีละคนเลยทีละคน
Hi
อ่ะที่ละคนเลยก็ได้
ก็ขอสุขสันต์ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพอย่าลืมกลับบ้านไป ไหว้ผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันปีใหม่นะครับก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็เริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาร่วมเคาน์ดาวน์กับพวกเราในงาน Thailand Amazing Countdown ด้วยนะครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยนะครับ ยังไงแก๊ง Pit Babe นะครับ อย่าลืมพวกเรานะครับ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ แล้วก็เข้าดาวปีนี้มาเจอกันได้ที่นี่เลยครับไอคอนสยามครับผม
ก็ Happy New Year นะครับ ก็ปีใหม่ปี 2025 ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใด สมหวังตามปรารถนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับที่นี่ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกครับ Amazing Thailand Countdown ไอคอนสยามครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเราครับ วันที่ 31 นี้ครับ
ขอบคุณครับ